คำว่าทอง ใครๆก็ชอบ ใครๆก็อยากจะมี เพราะทองมีค่า ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงตามท้องตลาด แต่บางคนไม่ได้มีทอง ก็เอาอะไรมาแทนทอง เนี่ยเอาอย่างอื่น เช่น อันเนี้ย อัน อัน อันนี้เป็นยืดยืดนะ ยืดยืด ไปผูกปากถุงไปอะไร หรือว่าจะทำงานอะไรที่เป็นมงคลต่างๆ ก็ใช้อย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่า ดิ้นทอง อย่างเงี้ย เป็นดิ้นทอง กระดาษมันสามารถที่จะทำให้เป็นสีทองได้ กระดาษนี่สีทองนี่สวยนะ นี่เนี่ยกระกระดาษทำเป็นทองได้ นี่ อันนี้ก็ชุบสีทองได้ โลหะก็เป็นสีทองดี อันนี้เขา นี่นี่ก็ทำเป็นสีทองดี แต่ผ้านี่ยังไม่ค่อยเห็นผ้าที่มันเป็นสีทองจริงๆ อันนี้ซื้อซื้อมาบอกหาหาที่เป็นสีทอง มันก็ได้สีสีเนี่ยแบบเนี้ย มันก็ไม่ไม่เชิงเป็นสีทอง อันนี้เขาเรียกว่าลิบบิ้น ซื้อมาหนึ่งม้วนก็ไม่ได้ถูกแพง แต่เอามาทำสมมติเอามาเย็บเนี่ย เย็บแล้วเป็นยังไงล่ะ ถ้าเย็บมือนี่ยากมากกว่าจะจิ้มไปทีละรูทีละรู เพราะว่ามันแน่นเป็นผ้าที่เนื้อแน่น เนี่ย มันก็จิ้มยาก นี่ก็ทำเป็นกระเป๋า จะทำเป็นแฮนด์เมดสักหน่อย แต่มาใส่ไอ้ตัวตีนตะขาบอย่างเงี้ย ใครใช้บางคนก็ชอบ แต่เวลาใช้เนี่ย สมมติเราใส่อะไรลงไปอย่างเงี้ย เนี่ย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 อย่างเงี้ยนะ เราใส่อะไรลงไป ถ้ามันเป็น แต่อย่างเงี้ยมันยังไม่ติด ไม่ติดอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันจะติดอย่างเงี้ย เนี่ยมันติด หรือว่าเป็นผ้าเนี่ยมันติด มันก็เกิดความรำคาญ พอตอนหลังก็จะไม่ใช้อะไรที่มันเป็นตะขาบอย่างนี้ คือตัวตะขาบนี่มันจะมีข้างนี้เป็นขนใช่ไหม อีกข้างหนึ่งมันจะเป็นไอ้ที่เกาะนี่ มันเนี่ยมันจะเกาะกัน เขาถึงได้เรียกว่าตะตีนตะขาบเนี่ยอย่างเงี้ย เกาะกันแน่น อืม สีทอง อันนี้ก็เลยเหลือกำลังจะคิดว่าเอ๊ะจะไปทำอะไรดีแล้วไซส์ขนาดเนี้ยกว้างขนาดนี้ เนี่ยเนี่ยนะ มันก็หายาก ไปซื้อที่สำเพ็งที่เดียวอ่ะเนี่ยกว่าจะได้อย่างนี้ สีอื่นมันหาง่ายสีนี้ คล้ายๆว่า มันจะแพง จะทำให้มันสีทองทองซะหน่อยเพราะชอบยังไม่มีทองจริงก็ใช้อะไรที่เป็นสีทองทอง ไว้ก่อน มาเพราะว่าเป็นสีแห่งมงคลโดยเฉพาะคนจีนนี่ชอบสีทอง สีแดงนี่คนจีนก็ชอบอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้เป็นซอง ซองงานแต่งงานเนี่ยเห็นไหมคนจีนลักษณะจีนอันนี้ภาษาจีน เขาทำซะสวยหรูเลยมีอย่างเงี้ยแล้วก็มาใส่อันนี้นี่ นี่ไปอย่างนี้เวลาแจกก็แจกไป เนี่ยลงทุนสูงขนาดนี้